ชื่อเด็กชายเทพชนสุพันธราบาล กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนปลูกปัญญาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งครับวันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง ราชสีห์กับหนูขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับณชายป่าแห่งหนึ่ง ใกล้ภูเขา ติดกับริมแม่น้ำอันกว้างใหญ่ เป็นที่อยู่อาศัย ของเจ้าหนูน้อยแสนซนตัวหนึ่ง เช้าวันนี้เจ้าหนูน้อยนึกสนุก ก็กระโดดขึ้นไปบนเรือ เรือก็พาเจ้าหนูน้อยลอยตุ๊บปองตุ๊บปองตุ๊บปอง ไปติดที่ชายป่าอีกด้านหนึ่ง เจ้าหนูกระโดดออกจากเรือ แล้วตัดสินใจ เดินเข้าไปในป่า ตัวอะไร นั่นตัวอะไร นั่นตัวอะไร ทำไมมันถึงตัวใหญ่ขนาดนี้ เจ้าหนูกระโดดขึ้นไปบนตัวราชสีห์ สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย กระโดดไปที่ขา กระโดดไปที่ใบหน้า แล้วค่อยๆเอาหาง แย่ลงไปในรูจมูกของราชสีห์ ฮัดเชยเจ้าหนูกระเด็นออกไปไกล ราชสีห์รู้สึกตัวแล้วแต่แกล้งทำเป็นหลับ เจ้าหนูค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เบาๆนะจ๊ะ เดี๋ยวราชสีห์จะตื่น เจ้าหนูกระโดดขึ้นไปบนตัวราชสีห์ สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย กระโดดไปที่ขา กระโดดไปที่ใบหน้า ค่อยๆเอาหางทันใดนั้นเอง ราชสีห์ไข่เท้าเริ่มพบเจ้าหนูทันที ฮ่าฮ่า เจ้ารู้ไหมว่าเจ้ากำลังเล่นอยู่กับใคร ข้าเนี่ยน้องๆนายกนะใหญ่ที่สุดในป่านี่จะกินผมเลยจะกินผมเลย ผมมีพ่อ มีแม่ มีพี่มีน้อง ถ้าท่านกินไปพ่อแม่พี่น้อง ต้องแย่แน่ๆเลย เวลาเล่นไม่คิดต้องอโทษเจ้าราชสีห์ เอาละเอาละวันนี้ข้าอิ่มและ มีพ่อแม่พี่น้องเยอะใช่ไหม อ่ะนี่ ตามผลไม้เจ้าจงเอาไปฝากพ่อแม่พี่น้องเจ้านะไปไปก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจ เจ้ารีบเดินทางกลับบ้าน อยู่มาอีกไม่นานเจ้าหนูได้ยินเสียงร้องดังลั่นป่า ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ๊ะนั่นเสียงของราชสีห์นี่นาเดี๋ยวเราต้องรีบไปดูเจ้าหนูรีบไปดู พบราชสีห์กำลัง ติดบ่วงของนายพราน ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าหนูใช้ฟันและผมกัดบ่วงของนายพรานจนเป็นรูขนาดใหญ่ ราชสีห์กระโดดออกมาได้ ขอบใจขอบใจเจ้าหนูน้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรราชสีห์ เรามาเป็นเพื่อนกันนะ นับแต่นั้นมา ราชสีห์กับหนูก็ตกลงเป็นเพื่อนกัน นิทานนี้มีคำกลอนสอนใจเอาไว้ว่า นิทานนี้มีดีที่คำสอนทุกทุกท่านโปรดสังวรเอาไว้ว่า ให้อภัยจากใจไม่นำพา ใหญ่โตมาแค่ไหนไม่สำคัญ บางครั้งเล็กอาจมีวันโตใหญ่ อาจจะช่วยกันได้อย่าเดียดฉัน รักกันไว้แล้วให้อภัยกัน ย่อมสุขสันต์ทั่วกันนิรันดร์
จบไปแล้วลีลาไม่ธรรมดาจริงๆกองเชียร์ของเราลีลาพลิ้วไหวมากๆเลยเหนื่อยไหมครับน้องลีซอครับ
ไม่
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมขยับมาตรงนี้นิดนึงดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้พื้นมันยุบไปแล้วแหละเดี๋ยวมันจะไม่มั่นคงอาจจะตกลงไปได้นะคะซ้อมนานไหมครับ
ไม่นาน
ไม่นานเลยใช่ไหมครับตอนนี้ท่าทางจะเหนื่อย